ครับ สวัสดีครับ มาดูความคืบหน้าของการทำ ปั้นพญานาคนะครับ ทางเข้าของวัดย่อเหนือ หลังจากที่ปั้นมา ทำโครงนะครับ มาหลายวันนะ ประมาณสิบวัน นะก็ได้ไป สิบ สิบ ตัวนะครับ ซุ้มทางเข้าด้านล่างนะ ซึ่งตอนนี้ก็ป้ายปูน รอบแรกเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อไป ก็จะทำ เพิ่มอีกนะครับเพิ่มอีกประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ อยู่ด้านล่าง ซึ่งทางซ้ายและขวานี่ก็เป็นพญานาคที่กำลังแผ่พังพานนะครับ ซึ่งก็จะสลับกันกับ พญานาคที่ ไม่ได้แผ่พังพานนะฮะ ซึ่งจะสลับกัน ซึ่งงานก็ยังไม่ สมบูรณ์นะครับยังป้ายรอบแรกนี่ยังไม่ได้เท่าไหร่ นะครับมันเหลืออีกเยอะนะ เหลืออีกสามนะครับด้านในนะยังไม่ได้ไปดู ให้ดู ด้านนอก ก่อน นะครับ ซึ่งก็จะแล้วเสร็จวันไหนนี่ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ก็ยังทำไปเรื่อยนะครับ นี่ครับนี่เป็นหลังด้านซ้ายนะครับ ซ้ายด้านล่าง ก็ป้ายปูนรอบแรกไปซะก่อนนะครับตามโครง ก็ยังมีด้านในนะครับที่ทำเพิ่มอีก ด้านในก็จะเป็นโครงเหล็ก ทำเสร็จไปวันนี้นะครับ พญานาคสามเสียนด้านในนี่ก็มีนะ ด้านขวา ด้านขวานี้ก็ หกแปดตัวนะครับด้านขวาก็เหมือนกันนะ เพราะว่ามีโครงเหล็กนะฝั่งข้างในนะครับ นี่ครับ ทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเย็น นี่ครับด้าน ด้านในก็มีอีกนะครับขึ้นมารอบ ทางซ้ายและขวานะครับ เป็นพญานาคสามเศียรทางได้อ่าทางซ้ายและขวา
แต่ว่าผ่ามัน
ทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
คันคันบ่
คือกะ ให้เต็มนะครับตรงบริเวณประตู ถ่ายด้านในค่อนข้างมืดหน่อยนะครับเพราะไฟก็ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เพราะว่าเป็นถ้ำนะ แล้วก็ตรงด้านในก็มีอีกเยอะแยะนะครับ ซึ่งก็ปั่นอยู่คนเดียวนะครับ ค่อนข้างจะช้าหน่อย ตัวนึงก็ตกอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันนะ ก็ถือว่าไม่ช้านะ สี่ห้าวันนี่ก็เร่งเต็มที่แล้วครับ เนี่ย เป็นสิบสองนะ ในก็ ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักเกือบจะสองร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปั้นอยู่คนเดียวนี่ก็เกือบสองร้อยตัวนะ
เราเคยบอกว่าสภาพของมันสื่ออยู่ก่อนงานแล้วไปบอก ไปถามไม่เด้อ เนี่ยเจ้านั่นล่ะถาม เจ้าถามว่าเป็นหน่อยคือว่า เป็นหน่อยว่าจังซี่ว่าข่อยว่า อันไปเทศทางกาฬสินธุ์เป็นหน่อยอยากไปนำว่าซั่น แล้วก็ทีนี้ไปเบิ่งถามเออ มันว่าได้เลย
นะ ปั้นด้านบนนี่ก็เสร็จลงมาแล้วนะครับ เหลือด้านล่างนะ ก็เร่งให้เสร็จมาเดือนเมษายนนะครับสงกรานต์ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็เร่งพยายามเต็มที่หรืออาจจะ เป็นปั้นตรงหัวก่อนนะครับเราจะหัวโชว์ก่อน ซึ่งเกล็ดก็ไว้ที่หลังนะครับ เพราะว่ามัน เกล็ดนี่ค่อนข้างเดินช้าเนี่ย ถ้าเป็นหัวนี่ก็ปั่นไป ค่อนข้างเร็วนะ นี่ครับก็เป็น คลิป ปั้นพญานาควัดย่อเหนือนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ